กระเทียม garlic มีน้ำปลาร้า เราจะใส่น้ำปูด้วยนะจ๊ะ น้ำปู อันนี้น้ำต้มสุก ยืบ โอเค น้ำปูจะดำๆนะคะทุกคน ถ้าเราไม่เผ็ดเดี๋ยวเราก็เติมใหม่เนาะ นี่ก็ชูรส นิดเดียวค่ะ น้ำตาล ก็ มะเขือเทศ มะนาว tomato lime เราต้องทำการละลายเอ้น้ำปูก่อนนะคะทุกคนจ๋า น้ำปูมันจะเป็นเหมือน พี่น้องเหมือนกะปิอ่ะ นี่จ้ะ ตำเพื่อสุขภาพนะคะ วันนี้จะไม่เอาเผ็ดจี๊ดจ๊าดเนาะ มีเห็ดเข็มทอง ข้าวโพดต้มเรียบร้อยแล้วนะคะ สุกแล้ว already cooked อันนี้ปูอัด มีสลัดใส่นิดนึงให้สวยงามนะจ๊ะทำเราจะใช้ ช้อนคนเอาเนาะ นี่จ้ะ น้ำปูกับสีดำๆจักน้อยเลยพี่น้องน้ำปู อันนี้ก็จะไม่ตำ ถั่วก็จะไม่ตำจ้า โคเรโคเรทรงๆเอาเลยนะจ๊ะอืม น้ำมันนัวมันแซ่บแล้วไม่ต้องทรงยากพี่น้อง เอ้ยไม่ต้องตำยาก <laughs> ไม่ต้องตำเพราะอะไรคะ เพราะว่า เห็ดของเราจะหมุนอุ้ยปุ้ยเนาะ <laughs> เห็ดของเรามันจะเละพี่น้อง ไม่ต้องตำนะจ๊ะทุกคน เด่นก็ได้ กินกับข้าวก็ดีนะจ๊ะทุกคนจ้ะ สวัสดีค่ะ มาพบกับ Surada Channel ง่ายๆแต่แซ่บแบบ Surada Easy Simple but yummy วันนี้ดาดามีตำข้าวโพดปูอัด วันนี้เมนูเพื่อสุขภาพนะคะ ก่อนจะไปกินก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งติ๊งๆเช่นเคยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของ Surada Channel นะคะ มามาจ้ะ นี่พี่น้องจ๋ามาเด้อ วันนี้จะจกนะคะ อืม ไว้หน้าไว้หลัง ตำง่ายๆพี่น้อง ใครๆก็ตำได้นะจ๊ะ เนี่ยพี่น้อง อันนี้ต้ม ต้มเรียบร้อยนะจ๊ะ อืม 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 มันก็จะเป็นรสชาติแบบ ตำบักฮุ่งนั่นแหละพี่น้อง แต่บ่เอาเผ็ดคักเนาะจ้ะบ่เอาเผ็ดคัก ตำง่ายๆแซ่บๆพี่น้อง เอา ผักกาดขาว แซ่บเบาๆพี่น้อง อร่อยอร่อย อย่างที่บอก เมนูเพื่อสุขภาพเนาะพี่น้อง เห็ดเข็มทองพี่น้อง บักถั่ว มันนี่ก็คืมคือเก่า คืม นี่แก้เผ็ดพี่น้อง บักเลน ดำปื้อๆอืม ปูอัด เห็นเขาบอกว่ามันแซ่บมันนัวก็เลยลองเบิง นัวพี่น้อง กระปุกน้อยๆแปดสิบบาท บางเทื่อก็เก้าสิบ ก็ตำบักฮุ่งล่ะพี่น้องแต่ว่าเราก็บ่ได้มีบักฮุ่งใส่ แบบ เป็น อารมณ์แบบนั้นจะเป็นอารมณ์แบบตำบักหุ่ง ข้าวโพดจ้ำ จ้ำน้ำปู แซ่บ เราอยากแบบใดก็ตำแบบนั้นล่ะพี่น้อง จกแล้วบัดนี้ เนี่ยมากินได้พี่น้องโชว์น้ำกินพร้อม พริกบ่ได้นับเนาะพี่น้องเอาใส่ หยุมใส่เลยบัดนี้ตำมันคือทรงหลายแต่ปะนะ แต่ตอนนี้ยังเผ็ดเด้พี่น้อง ปูอัด หวาน เผ็ดแม่พี่น้องเผ็ด ขอบคุณหลายๆพี่น้องจ้าขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามารับชมมาติดตามมาสนับสนุน Surada Channel นะคะ Thank you for watching. Have a nice day. See you next video. Thank you. Love to see you. Stay safe. Love to see you again, my friend. Bye. See you.